ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมเดี๋ยวตอนเย็นจะมาพูดเรื่องชวนชมทำไมดอกบานแล้วทำไมดอกไม่บานหรือว่าดอกร่วงไป แต่ว่าตอนเย็นจะมาพูด ให้ให้ให้ ให้ฟังนะครับผมก็อันนี้มีเพชรบรรณาอยู่คู่หนึ่งนะครับผมอันนี้ไม่ต้องห่วงนะเพชรบรรณา อันนี้ต้นนี้จะกิ่งเมมสูงใหญ่ด้วยนะต้นนี้จะมันเป็นไม้คนละฟอร์มกันนะครับผม ก็ดูนี้นะครับผมอันนี้เกสรจะแลบนะ เกสรแลบมาแบบนี้นะ เกสรเพชรบรรณาดอกเล็กอยู่ก็ยังแลบแลบเล็กอยู่นะเป็นไม้ใหม่อยู่นะครับผมต้องรอนานๆถึงจะแลบยาวๆสวย ตัวนี้ก็แลบสวยเช่นกันนะตัวนี้อ่ะพอดีดอกก็ร่วงไปนะดอกร่วงไปแล้ว อันนี้ฐาน ใหญ่หน่อยอันนี้เป็นไม้ที่ฐานใหญ่หน่อยโครงสร้างใหญ่ ตัวนี้เป็นไม้ที่โครงสร้างใหญ่ มาดูไกลก็แล้วกันครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็คู่นี้อยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งทุกอย่างนะผมเผื่อชอบครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณแล้วก็ขอ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ